เงี้ยถ้าอาหารมันลงเร็วเขาจะไม่กิน ถ้ามันดิ่งปุ๊บลงแบบเรามีอะไรถ่วงอ่ะมันจะไม่กิน
แล้วเขาก็จะระแวงด้วย
เขาระแวงเขาจะไม่กิน
เราก็เลยต่อตรงตัวเบ็ดเบอร์เล็กเบอร์5กับสาย4ปอนด์
ใช่ ครับ มีแต่สายกับเบ็ดไม่มีลูกหมุนไม่มีอะไรทั้งสิ้นนะครับ
ค่อยๆหย่อนลงไปแล้วก็ถ้าปลาเขากินสายมันก็จะเดินผิดปกติ
ครับ เราจะสังเกตเราจะดูสายที่ผิวน้ำอ่ะ พอสายขยับผิดปกติเราก็ต้องวัดแล้วจะมองยากหน่อยหนึ่ง
มองยากแต่ก็ได้นะ
ต้องสังเกตต้องใช้สมาธิจ้องสายนิดนึง แล้วก็ดูความผิดปกติของสายอ่ะถ้าสายเขา ลงผิดปกติอ่ะถ้าเขาเคยลงด้วยเกียร์หนึ่งอยู่ๆไปเปลี่ยนไปเกียร์สองเกียร์สามอะไรอย่างเงี้ย <laughs> เปรียบเทียบง่ายๆนะเกียร์หนึ่งก็ช้า slow หน่อยพอเป็นมันรู้สึกกลายเป็นเกียร์สองหรือเกียร์สามเงี้ยแสดงว่ามันมีอะไร โฉบเหยื่อเราแล้ว ต้องวัดทันทีเลยถ้าไม่วัดก็เขาก็จะคายส่วนใหญ่ก็จะคาย มีบางตัวที่อาจจะไม่คายตัวที่ยังไม่เคยโดนเบ็ดก็จะคายไม่คาย
สาย4ปอนด์น้องก็สู้ดี
สู้ดี
สายหวานสายหวาน
แรงดีอยู่แรงดีอยู่ เพราะกินไม่ค่อยอิ่มมั้งถ้ากินอิ่มก็จะสู้ไม่ค่อยดีอ่ะถ้าปลาอิ่มมากอะเขาจะสู้เบ็ดไม่นาน ถ้าปลาตัวไหนยิ่งแก่งยิ่งยังไม่อิ่มท้องว่างโอ้โหสู้นานแล้วปลาไข่ใหญ่ก็จะไม่ค่อยสู้เบ็ด ปลามีไข่มากๆไข่เต็มท้องก็จะสู้เบ็ดแป๊บเดียวเขาก็จะเหนื่อยง่ายเนาะ
ปกติเราจะอ่อยทุกวันแต่วันที่เราจะตกปลาเราจะอ่อยน้อยหนึ่งเนาะป่ะเนาะมันก็จะปลาเขาก็จะหิวเขาก็จะมีโอกาสกินเบ็ดเรามากขึ้น
ใช่ ใช่มันก็จะกินเหยื่อ เขาเคยได้กินปริมาณเท่านี้แต่ถูกลดปริมาณการกินลงไปเขาก็จะหิวกินยังไม่อิ่มอ่ะพูดง่ายยังไม่อิ่ม คนที่มาตกเหยื่อปลอมแถวแพลงชายถึงชะโดถึงไม่ค่อยกินเพราะว่าส่วนมากเขาจะอิ่ม เขาไม่ค่อยอดอ่ะ ไม่อดก็เลยไม่เป็นนักล่าถ้าอดเขาก็ต้องล่าหมดตัวนี้ตัวใหญ่
ใหญ่เหรอคะ
<laughs> ใหญ่ตัวนี้ใหญ่โลกว่าๆได้ อุ้ยอ่ะ
ไหนขอดูหน่อยว่าตัวใหญ่ใหญ่ขนาดไหน
ดูตัวเบอเริ่มเลย <laughs> เห็นไหมมันจะมืดๆหน่อย
ไม่เป็นไรค่ะปลาตักขึ้นมาก่อนก็ได้ค่ะ
หมานจ้ะ
หมานมากน่าจะ10กว่าตัวแล้วแม่
ตัวนี้ใหญ่สุดเลย
ใหญ่บึ้ม
ต้อนรับแม่นะมั้ง